เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิกทายเยตตะโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตา ปัพพชิเตนะนะเสวิต พาโยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโคหีโนคัมโมโปถุชนิโกอนะริโยอนัตตสันหิโตโยจายังอัตตกิละมะทานุโยโคทุกโขอนะริโยอนัตตสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ จะตะมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโขปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทว ทุกขโทมนัส สุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนะระภติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนภิกขเวทุกขนิโรธโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัต ตะตรัตตาพินันทินีเสยทิทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนภิกขเวทุกขนิโรอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโค ปฏินิ สันโคมุติอนาระโย อิทังโขปนภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะทิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังโข อริยสัจจันติเม ภิกขเวบุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริลเลยยันติเม ภิกขเวบุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริลเลยยันติเม ภิกขเวบุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตัง ทิอิทังทุกขนิโรธ ทุกขสมุทโยอริยสัจจันเม ภิกขเวบุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเวบุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปะหีนัน ติเม ภิกขเวบุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันเม ภิกขเวบุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเวบุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเวบุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวบุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง เว ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิต ตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยาวกีว วัจจะเม ภิกขเว อิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะ ตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสพรัมมเกสพรัมมเกสาสนะพรัมมณิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสพรัมมเกสพรัมมเกสมาลเกสพรัมมเก สาสมณพรัมมณิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณ จะปนะเวทัสสนัง อัฏฐปาทิอกุปปาทิเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิ บุนัพพโวติ อิธัมมโวจะภควาอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิงจะปนะเวยากรณมัสมิง พัญญมาเนอายสมโตกุณฑัญญัสสะวิระชังวีระมะรังธัมมจักขุงอุทปาทิ ยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกพรหมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเต ตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเน มิกถาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวา มาเรนวาพรามุนาวาเกนะจิวาโลกสมินติพลุมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พรหมกาชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปตเนมิกทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยัง สมเนนวาพรหมเนนวา เทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะ ยาวะพรัมมโรกา สัทโธ อัพภุคชิอยัญจะทะสสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวา ภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกณทัญโยอัญญาสิวัต โพโกณทัญโยติอิติหิทังอายสมะโตโกณทัญญัสสะอัญญาโกณทัญโย ตะเว วะ นามังอโหสีติ